ส่งท้ายกันอย่างสนุกสนานนะครับ ใครร้องได้อยากให้ช่วยริดร้องนะฮะใครโยกได้ก็โยกกันไปเลย อันนี้ขอดูมือทุกคนหน่อยแล้ว น่ารักมากเลย
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพียงบอกรักกันวันนั้น เจอกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่จืดจางไป เพียงบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทางก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาก็ยิ้มดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำขอให้จดจำตลอดไป ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องฤทธิ์เดอะสตาร์นั่นเอ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ง ค่ะเป็นไงคะน่ารักไหมคะ จะบอกว่าอยู่ใกล้ๆน่ารักกว่าเดิมอ
โอ้โหี
ก อยากตบพี่ไหมคะ พยักหน้ากบแบบว่าอยากตบมากค่ะพี่
ใจ ใจเย็นนะทุกฝ่าย พี่เขาเล่นเฉยๆนะฮะเออฮะ
เอาอย่างนี้มางานแบบนี้แล้วไม่ถามไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องถามใช่ไหมเราควรจะขายของ
ได้เลยครับ จริงๆครับขายไปหมดแล้วด้วยครับเมื่อกี้นะฮะ
ขายไปนอกงานแล้วด้วยเอาอย่างนี้มางานแบบนี้แล้วอยากถามน้องฤทธิ์นะคะว่า
ฮะ
gadget ที่ใช้บ่อยๆหรือว่าโปรแกรมที่ใช้บ่อยๆเนี่ยคือโปรแกรมอะไร
ในมือถือใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าแฟนๆลิฟเป็นที่รู้กันดีมากว่าลิฟจะเล่นโปรแกรมนี้เสมอ
ค่ะ โปรแกรมอะไรจ๊ะ
ไอ จี ครับ
ใช่ไหมเขาเล่นโปรแกรมอะไร ไลน์เล่นกับใคร เล่นกับโตโน่ เออเอาอย่างนี้ ขอเป็นตัวแทนในการถามเป็นอะไรกับโตโน่
ครับ
อ้าว แฟนคลับดูอยู่อย่าโกหก เอานะ
คือ
คือ
จริงๆคำถามนี้เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบเลยนะฮะ
ทุกคนต้องการคำตอบไหม ต้องการ
เป็นพี่น้องกันครับ
อ๋อเป็นพี่น้องกันแต่ว่ารักกันมาก
ใช่ ครับ รักกันมากครับใช่ครับ
มา กเชื่อไหม
ฮะ
ไม่เชื่อ
<laughs> อะไรฮะ
กับพี่โน่ไม่ได้รักกัน
รักพี่โน่ไม่ได้รักกัน
อ๋อรักพี่โน่ไม่ได้รักกัน
อ๋อ
อ๋อเป็นซ้อนซ้อนกัน
เหมือน ครับจริงๆรักทุกคนครับ
รักทุกคน
น้องฤทธิ์รักทุกคน
รักรักพี่ไหม
รักครับ
เขินเบาๆแล้วเวลาที่ว่างเนี่ยเห็นบอกว่าเรียนเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องขึ้นเครื่องกลับไปเรียนใช่ไหม
<laughs> ครับ ใช่ ใช่ครับ
เวลาที่ว่างเนี่ยน้องลิศทำอะไรคะ
เวลาที่ว่างเหรอครับก็ ถ้าเกิดไม่นับว่าหายใจเข้ากับหายใจออกแล้วลิศก็จะนั่งคิดถึงแฟนคลับของลิศทุกเวลาเลย
แล้วมีเวมีเวลาไหนที่ไม่หายใจเข้าหายใจออกไหมคะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ทำอะไรทำอะไร
อ่ะ อ๋อเวลาว่างใช่ไหมครับปกติก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดที่อยู่ที่ขอนแก่นก็คือจะเป็นแบบอ่านหนังสืออย่างเงี้ยครับอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบหรือว่าทำการบ้านทำรายงานอะไรเงี้ยครับที่จะต้องส่งคณะอะไรเงี้ยครับส่งทางทางอาจารย์อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อันนี้ดูเป็นทางการมากเลยอะ
หมายถึงเล่นหมายถึงว่างในมือถือใช่ไหมฮะอ๋อสิ่งที่ลิจะทำก็
ใช่
ก็จะนั่งเปิด ไอ จี นะครับแล้วก็จะเลื่อนดูรูปของแต่ละคนนะครับดูรูปดูรูปนะครับ
ดูรูปแต่ละคนเช่นใครคะ
ใช่
ดูบีบเหลือเกินใช่ไหม
โชชงเหลือเกินนะฮะ ที่ร้านกำลังรับสมัครคนขายกาแฟคนชงกาแฟนะฮะ
ยังไงก็ต้องได้กันแหละวันนี้
ฮะ
แฟนคลับเขารออยู่ไง
เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรจริงๆอ๋อใจเย็น
ใจเย็นก่อนนะฮะ ครับนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะดู ไอ จี นะครับคือจริงๆนี่เล่นบ่อยนะ
ๆค่ะ
ไอ จี นี่จะเข้าไปดูรูปอะไรเงี้ยดูว่าแฟนคลับแท็กอะไรมาเงี้ยก็จะเข้าไปดูดูตลอดบางทีก็นั่งอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าในหน้าจอกดโพสต์รูปของที่มันมีปัญหายังไงก็ไม่รู้อะฮะ
ทำไมคะ ทำไมทำไมถึงมีปัญหา
คือกดเข้าไปแล้วมันแบบเด้งออกตลอดเลยอ่ะเป็นที่โปรแกรมหรือเปล่าไม่รู้
ไม่น่าจะใช่นะ
คือปกติจริงๆแล้วนานๆนานๆทีจะโพสต์รูปแต่ละครั้งเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าที่อยู่ขอนแก่นอย่างเงี้ยฮะนี่ก็จะงานค่อนข้างยุ่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เรียนเสร็จปุ๊บก็ ชีวิตก็จะจำเจแบบเดิมไม่ค่อยได้ทำอะไรแปลกใหม่ใส่เป็นตรวจคนไข้ทำรายงานอะไรเรียนของลิก็ว่าไป
อ่านหนังสือไปเรื่อย
ใช่ซึ่งมันก็เลยไม่ได้แบบโพสต์ลงโพสต์รูปอะไรเท่าไหร่แฟนคลับก็จะมีบ่นน้อยใจว่าทำไมไม่เลยไม่โพสต์รูปบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วจริงๆแล้วแค่โพสต์รูปนิดเดียวเขาก็
ฮะ
ชื่นใจแล้วใช่
เขาก็ชื่นใจใช่ไหมฮะตอนแรกลิก็ว่าอย่างนั้นนะว่าจะโพสต์รูปเป็ดรูปไก่รูปอาหารในโรงอาหารลิไป
ยังไงก็ได้เขาก็โอเคนะ
ฮะ
เห็นไหมยังไงเขาก็โอเค
ได้ได้
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้สัญญาได้ไหมว่าจะโพสต์รูปทุกวัน สัญญา
โอ้
สัญญาได้ไหม เกลียดพี่หรือเปล่าอย่าเกลียดพี่นะ
พี่ดิสัญญามาสามสิบแปดงานแล้ว ยังทำไม่ได้สักงานเลยนะ
อะไรไม่สัญญาใช่ไหม
ก็จะพยายาม
จะพยายาม
ใช่ครับจะพยายาม
แล้วถ้าเกิด สมมติว่าแฟนคลับคิดถึงอย่างเงี้ยจะติดตามน้องฤทธิ์ได้จากไหนบ้าง
ฮะ ครับ อ๋อติดตามของลิศช่องทางหลักเลยก็คือ ไอ จี ของลิศ
ยังไงคะสะกดยังไง
นะครับ แอดนะครับ เออ มันสะกดยังไงนะ
สะกดยังไง
R U E A N G R อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะทดสอบดูว่าถูกหรือเปล่านะครับ
จริงๆจำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้นะครับ R I T Z underscore R U E A N G R I T Z อ่า แฟนแสดงว่าแฟนคลับเขาเขารักจริงๆเขารู้
อ๋อรู้จริง
ใช่นี่ทดสอบอยู่นี่ทดสอบนี้เสมอเสมอ
จากใจใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ครับ
จากใจนะ
จาก
ไม่ได้โกหกนะ
ใจเลยไม่เลยครับ
เออไม่ไม่แล้วทาง
ใช่
Facebook ล่ะมีแฟนเพจไหม
อ๋อ Facebook ไม่มีฮะ
จริงๆใช่ไหม ตอบอย่างจริงจังไม่มีครับ
ครับก็เหมือนเขาพยายามเล่นกันหลายๆคนเนาะแต่เล่นแบบไม่ได้
เล่น ไอ จี
ใช่ครับเอา ไอ จี ให้รอดก่อนนะตอนนี้
อ๋อโอเค
นะครับพยายามเอาภาพมาลงให้ได้ก่อนนะฮะตอนนี้นะอย่าเพิ่งหลายอันเลยนะครับใช่ฮะ
อ๋อโอเคได้เลย อ่ะอย่างนี้คำถามสุดท้ายแล้วก่อนจะจากกันไปอยากให้น้องฤทธิ์ฝากผลงานค่ะ
<laughs> ครับ โอ้แน่นเลยแหละ
ผลงานอะไรมีอะไรบอกมาให้หมดเอาให้ชื่นใจเลย โอ้ย
คือยาก คือยากยากกว่าอ่านหนังสือสอบนะฮะเนี่ยตอบผลงานเนี่ยตอนนี้ก็นะครับ หาอะไรมาตอบดี
อย่างเช่นว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตไหม
ฮะ อ่า
เอ อ
อุบไม่อยู่ฮะ
อ๋ออุบไว้ เดือนไหน นี่อุบแล้วใช่ไหม
อุบอยู่อุบอยู่
เมษา
ไม่คือทุกอย่างยังอยู่ใน process ในการคุยกันถ้า มีอะไร confirm
ผ่าน เออ
จะมาบอกยังไม่อยากให้ความหวัง ไม่ชอบไม่ชอบแบบไม่ชอบอ่อยแล้วเดินจากไป
ไม่ชอบ
นะฮะ
ไม่ชอบอ่อยแล้วเดินจากไปแต่ว่าสัญญาจะลงรูปใน
ใช่ครับ
ไอ จี ทุกวัน
อย่าสิ
เออยังยัง
นะฮะก็เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าจะมาบอกกันแต่อย่างที่แจ้งไปแล้วว่าเมษาเจอกันเต็มๆแน่นอนเพราะว่าเมษารีบปิดเทอมแล้วหนึ่งเดือนนั้นเจอกันเต็มๆแน่นอนแต่เจอแบบไหนเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่าโอเค
ใช่ตอนเจอปุ๊บเดี๋ยวจะรู้ว่าเราเจอกันนะครับ
ตอนเจอกันจะรู้ว่าเราเจอกันใช่สิคะ
ใช่ ใช่ไงฮะอ่าอ้าว
เออก็ใช่ไงใช่ใช่ใช่ไหม
ครับ ใช่ไงฮะ
ใช่
ฮะใช่ครับ
ใช่นะคะโอเคและนี่คือน้องฤทธิ์เดอะสตาร์
ครับ นี่ไล่แล้วใช่ไหมฮะอ๋อไล่แล้วนะขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไล่ไล่ค่ะไม่ใช่ โอ้โห เป็นไงคะน่ารักไหมอาจจะไปกันแล้วเหรอคะพี่ยังอยู่นะ